สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่ เอฟ ซี ใจบุญทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครอบครัวของพี่พอใจน้องรุ่งฟ้านะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กล้วยหกสิบตะกร้านะคะ ได้รับความเมตตาจากคุณแม่บรรจงนะคะ ขอบพระคุณนะคะที่เมตตานะคะกล้วยหกสิบตะกร้านะคะ แปด สิบสอง สิบหก ยี่สิบ นะคะเร็วละสวัสดีค่ะเร็วลูกสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะก่อนสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มองกินด้วย ยี่สิบสี่ ยี่สิบหก ยี่สิบ สี่สิบเอ้ยสามสิบ
สามสิบสอง
สามสิบสอง โอ้ยเลยแหละ สามสิบสองสามสิบ หก สี่สิบ สี่สิบสี่ สี่สิบแปด ห้าสิบสอง ห้าสิบ หก ไม่มีใครแย่งหนูแล้ว ดูดู เอาเอา กินให้อร่อยนะน้องรุ่ง ทางนี้ก็ได้พ่อนี่นี่นี่ทางนี้นี่ ป้านั่นนั่น กินดีๆ หกสิบ หกสิบตะกร้าค่ะ กราบขอบพระคุณคุณแม่บรรจงนะคะที่เมตตานะคะ ขอให้บุญบารมีช้างพระครูประกำช้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ทั้งหลายปกปักรักษาคุณแม่บรรจงนะคะขอท่านมีความสุขสุขภาพ ร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำรวยเงินทองค่ะคิดสิ่งใด สมหวังทุกประการนะคะขอให้มีโชคมีลาภก้อนใหญ่ๆนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่บรรจงค่ะขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ เฮ้ยเฮ้ย ดวงใจ ดวงใจเป็นยังไงนี่โอ้ มันจะกินด้วยบ่ลูกหืม อันนั้นเอาไว้ให้แม่เดินกระมัง ลูกเอาทำไมสิ เราจะกินด้วยบ่ฮะ เราจะกินกับแม่ด้วยบ่ฮะ กินเป็นแล้วยัง กินเป็นแล้วยัง กราบขอบพระคุณคุณแม่บรรจงค่ะ ขอให้บุญบารมีช้างพระครูประกำช้างสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายปกปักรักษาคุณแม่บรรจงนะคะ ขอให้ท่านมีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ร่ำรวยเงินทองค่ะ คิดสิ่งใดสมหวังทุกประการนะคะ ขอให้มีโชคมีลาภก้อนใหญ่ๆนะคะ กราบขอบพระคุณคุณแม่บรรจงค่ะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ